เปิดเครื่องครับ เนี่ยถ้าเงียบผิดนะดูนะ มันต้องตั้งข้างบนถูกไหม แล้วเดือยไม่ต้องเอียงมันเอียงโดยอัตโนมัติถูกไหม ถึงต้องมาเข้าแบบดูงี้นะ โอเคนะแล้วถึงพอมั่นใจปุ๊บเราก็ใส่กาวแล้วก็ขาเดือยดู ได้แล้วเขาเพิ่มไปแล้ว
อันนี้ต้องใส่กาวด้วยเหรอคะ
เช้าเนี่ย เราก็จะย้อนกลับไปที่งานชิ้นเนี่ยนะก็ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับนะใครทำเสร็จก็ประกอบนะเดี๋ยวเราได้เดินต่อได้มันจะมีเรื่องดอกเราเตอร์มาจับอีกเพื่อให้งานออกมาดูดีอันนี้มันเป็นโต๊ะตัวหนึ่งนะที่เขาเรียกว่าใช้ขาตัวเองเนี่ยเป็นตัว square เรื่องฉาก นะครับ พอเรา เดี๋ยวมันจะยึดโยงออกมา top มันก็จะเป็นงานกึ่งกลม ตกขอบก็จะโต๊ะมันจะกัดกลม ตกขอบก็จะกัดกลมเราได้เห็นประโยชน์ว่าถ้าเราจะไปทำเล่นเนี่ยเราจะเริ่มยังไงนะครับ เพราะงานจอยเนี่ยอันนี้เรียกงาน เดือยละ โอกาสที่เดือยสนิทเนี่ยขึ้นอยู่กับเราที่เราทำ นะครับเพราะแล้วถ้าเราทำได้สนิท ทุกอย่างได้ถูกต้องตามขนาดเนี่ยมันมาตามองศามันเอง เหมือนกระถางมันถ้า90เราได้ ฉากได้เดือยได้มันก็สนิท เพราะงานเดือยถ้าสนิทอย่างนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคุณดูด้วย error ไม่ถึง 0.5 มิลนะ ถือว่าดีเลยนะแสดงว่าเราก็ทำตอนนี้ไอ้ตะปูที่เขายิงมันแค่ช่วยประคองให้เป็นรูปร่างโครงสร้างเฉยๆแต่โดยความเป็นจริงและกาวเชื่อมต่อได้ดีเหมือนอย่างกาวที่คุณเช็ดเนี่ยอย่างเงี้ย เช็ดกาวนอนตาหลับแล้วทำสีไม่ต้อง แต่ปัญหายังมาอยู่อะไรดินสอโอ้โหจินตนาบางคนเขียนสารพัดเขียนเลยใส่ชื่อเสร็จใส่รหัส แต่พอทำสีโอ้โหหายกูไม่น่าเลยเว้ย เขียนซะเยอะเลยนะ ของคุณได้เรียนเองนะต้องทำเจอแน่นอน ปัญหาที่ไปบ่นช่างไม้แล้วเราก็จะไม่บ่นแล้วบ่นไม่ได้เว้ยเราทำถูกไหม นะก็ระวังเรื่องสิ่งที่ต้องห้ามก็คือ ปากกาเคมี ปากกาเมจิกทีนี้เราเมื่อเช้ามีถกเถียงกันเรื่องกาวร้อนกาวร้อนจริงๆแล้วห้ามมาใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์ใช้สำหรับซ่อมแซม ได้ บางคนเข้าใจว่ากาวร้อนไปผสมขี้เลื่อย เอาขี้เลื่อยหยอดไปรูกาวร้อนหยอด กาวร้อนมันมีอายุการใช้งาน นะถึงเวลามันจะหลุดไปเองกรอบไปเองทำให้งานเราเสียหายตอนหลังเพราะฉะนั้นกาวร้อนมันใช้สำหรับสร้างจิ๊กแก้ปัญหาที่เราจะต้องเดินงานต่อเช่นไม้แตก เราอาจจะกาวร้อนแต่การทากาวร้อนต้องมีเจตนา เช่นอย่างของเนี้ย ผิดถือว่าเป็นครูนะอย่าไปโทษเขาว่าของเสียนะอันนี้เป็นครูบาอาจารย์ให้ได้แก้นะ ถ้ามันผิดปุ๊บเนี่ยนะเรารีบเอาออกเลย เก็บชิ้นส่วนไว้ไม่ต้องไปสนใจมันใส่กาวไว้ใหม่เลย ดามทำไมอาจารย์ต้องเอากระดาษไปรองอ่ะถ้าคุณไม่ลองเนี่ยไม้ที่ดามมันทำไมครับ
ติด
เชื่อมติดกัน พอแกะมากระดาษติดมันก็ออกง่ายกระดาษถูกไหม แต่ถ้ามันไม่สนิทเราจะทำไงเราก็ตัดชิ้นส่วนออกเนี่ย นะเอากาว ลาเท็กซ์วางไว้เฉย อย่างอันเนี้ย เขาบอกว่าเชื่อมต่อได้ด้วยกาวร้อนริมนอกของงานแต่ข้างในต้องมีกาวอะไร
ลาเท็กซ์
กาวลาเท็กซ์สำหรับเชื่อมไม้ใช้ได้ แต่ที่บอกว่าเอากาวร้อนเอาขี้เลื่อยหยอดแล้วกาวร้อนหยอดอันตราย นะ มันมีผลต่องานสี งั้นการที่เราแก้ปัญหางานก็ต้อง นึกถึงด้วยว่าธรรมชาติไม้กับไม้เนี่ย ถ้ากาวไปแทนที่เมื่อไหร่เนี่ยมันติดกันเลย ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
มุม85นี่เป็นมุมที่มาตรฐานที่มัน firm สุดไหมคะ
ใช่ครับถ้าไส้เอียงนะส่วนมากจะใช้แค่85นะถ้าครูบาอาจารย์ในสถานอุดมศึกษาก็จะสอนอย่างเงี้ยนะ ให้เป็นหลักสากล แม้ทั้งในงานแข่งขันเอง ระดับ World Skill ระดับอาเซียนนะที่เอาเด็กมาแข่งกันเนี่ยก็จะใช้หลักของเลขาคณิต เสร็จแล้วครับ
แล้วถ้าโต๊ะมันใหญ่ขึ้นมันควรจะมีไอ้ตรงนั้นที่เขาเรียกอะไรรอง บ่า
ตกขอบ
นะมันหนามากขึ้นหรือว่ามัน
ไหนตรงไหน
ตกขอบ
ถ้าโต๊ะมัน
เอียง
ถ้าโต๊ะมันกว้างอ่ะมันควร
ผนัง
มัน
จะมีไอ้ตัวนี้
คืองี้เดี๋ยวผมบอกไว้นะว่าให้ยึดถือขาเป็นหลัก นะ ให้ยึดถือขาเป็นหลักถ้าขา4 นิ้วผนังคุณก็ควรจะ4 นิ้ว
อ๋อ
นะแต่เขามีข้อจำกัดว่าไม่เกิน
แปด
8 นิ้วเพราะนั่งแล้วจะติดเลย
ติด
ติด
ขา
เข่าติดขา
ขา ถ้าคุณใช้8 นิ้วนี่เต็มที่ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ได้หมด แต่ไม่ควรจะ เล็กกว่าขาถูกไหมฮะนะเพราะถ้าพนังเล็กกว่าขาความแข็งแรงก็จะตกท้องช้าง เราดูดีๆว่าถ้ามันยาวเนี่ยโอกาสที่ตกท้องช้างไม่มีเพราะมีอะไรอยู่ครับ มีตรงอะไรครับตัวนี้
ตกขอบ ตกขอบ
ตกขอบนะตรงนี้เราเรียกว่าพนังพนังจะมีอยู่4ด้านเพราะตกขอบมันก็จะดึงอะไรไว้
ดึงพนังไว้
ดึงพนังไว้ไปนั่งอยู่บนอะไร หัวเสา
ขา
บนขาอย่าให้เกิน8 นิ้วนะแล้วก็อย่าเล็กกว่า ขาที่คุณกำหนดไว้ ตัวนี้เราอยู่ที่เราออกแบบลวดลายเหมือนกันต้องมาจากไม้อัดตัวนี้ นะ เนี่ยพวกนี้มาจาก จิกเหมือนกันคุณต้องมีจิก ต้องการโค้งอย่างที่อาจารย์บอกทำสเกลหน่อย10 เซน10 เซน10 เซนแล้วคุณลองไล่ในกระดาษดู ลากเส้นมาเชื่อมกันมันจะโค้งด้วยอัตโนมัติ เนี่ย เขาบอกว่าอย่างเงี้ยล้มช้างเอางา ไอ้ไม้ส่วนนี้มันหายไปน่าเสียดายไหม แต่มันก็เกิดความอะไรขึ้นสวยงาม
สวยงาม
แต่ถ้าเราแข็งแรงถ้าเราไม่ออกเลยมันก็แข็งแรงเพราะมันไม้เต็มๆหมดเลย โอเคนะเขาเรียกพนังนะ เชิญครับใครจะถามอะไรเชิญ
ถ้าเราไม่ชอบขา85เราชอบฉาก
เก้าฉากก็ได้
มันก็ยังสามารถที่พนังมันก็ยังช่วยทำให้แข็งแรงได้
ทำได้ เหมือนเดิมใช่ครับขาตัวนี้แค่สวยงามไม่เฉยมันเอียงนะ แต่ความแข็งแรงมันสู้ขาฉากไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้ามันตั้งฉากมันแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว
อ้าวอ๋อฉากแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
เข้าใจว่าอันนี้มันจะ firm กว่า
มันแค่สวยงาม
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นขาฉากมันต้องมีคานข้างล่าง
ไม่เหมือนกัน
ไหมฮะ
ถ้าตัวยาวๆต้องมีขวาง
มีขวางอีกขวาง
เพราะพื้นคุณยาวขึ้นถูกไหมต้องมีขวางใช่
ขวางด้านบน แต่ไม่ต้องแบบนี้คือ
คือจิ๊กซอว์ครับ
ครับ
เวลาตัดเราต้องเผื่อ นอกเส้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่อย่าให้โดนเส้นประมาณสัก2 มิล
แล้วเดี๋ยวเรามาเอาเราเตอร์
อย่าให้โดนเส้น
กัดตาม
เราเตอร์กลับตามจิ๊กที่เรามาเดี๋ยวคุณจะเห็นว่า
ให้เกินด้วยไม่ใช่ว่าไม่พอดี
เราสร้างจิ๊กเนี่ยสร้างมายังไงมันก็ออกมาอย่างนั้น มีโค้งมีมนอะไรมันก็ออกมาตามที่คุณสร้าง
ด้วย
นะเดี๋ยวดูวิธีการกัดก็ บางทีเราอาจจะมองในโรงงาน ต้องใช้แบนซอใช่ไหมเคยเห็นไหม
แบนซ้อน
เลื่อยสายพาน
ได้สายพาน
ตัวเลื่อยสายพานขี้หมูขี้หมาตัว 20,000โอ้ทำโต๊ะทีโอ้ลงแค่เลื่อยแบนซอก็ตัว20,000แล้ว
ค่ะ
คุ้มไหมไม่คุ้มเพราะเรา9 วันที่อยู่ในงานไม้เนี่ยคุณจะได้ความรู้พวกนี้เอาไปต่อยอดได้นะครับเก็บเล็กเก็บน้อยนะเห็นไหมมีใครสงสัยอีกเชิญครับ
อันนี้แผ่นเท่าไหร่คะประมาณ
ขึ้นอยู่กับราคาณปัจจุบันอาจารย์ไม่กล้าฟันธงนะก่อนโควิดเนี่ยมันแผ่นหนึ่งเนี่ย พันต้นๆก่อนโควิดนะ
เจ้าของ1,600
มันถ้า1,600 22 มิล ตอนนี้เพิ่งรู้มัน20 มิลนะ <laughs> อยู่ที่ความหนาด้วย แต่ถ้า1,600ในแผ่น20แผ่น1,022มิลนะครับ ไอ้ตัวนี้แค่20มิล
แหล่งทั่วๆไปใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องบางโพหรืออะไร
แหล่งทั่วไปถ้ามีนะครับ
ก็ พอๆกัน
พอๆกันนะแต่ถ้า ท้ายเมืองหัวเมืองอาจจะแพงหน่อยนะ
อ๋อ
อาจจะได้ของไม่ดีเช่น ยกตัวอย่างอย่างนี้เนี่ยเขาเรียก
อ๋อดูสี
สีสวย
สีสี
คุณดูไม่ออกหรอกว่ามันชื่ออะไร
อ๋อ
เขาเรียกว่าสักผสาน สวนป่า นะ สักประสานสวนป่า มันมีความอ่อนของไม้อยู่
อ๋อมันไม่ใช่สักมันไม่ใช่สักธรรมชาติ
เนื้อมันจะเหลืองๆมันไม่ดำนะ เขาเรียกสักสวนป่า แผ่นนี้ถ้าเป็นสักสวนป่าก็ประมาณ600ถึง800ถ้าเป็นสักเนื้อประมาณ 1,200ถึง 1,400อยู่ที่ว่า เราจะไปเจออะไรได้ตัด ไม้สักที่เราใช้เนี่ยเป็นจอยนิ้ว ประมาณนิ้วหนึ่งมาจอยกันแต่ไปเจอจอยที่มัน2 นิ้วมาจอยอันนั้นจะแพงขึ้นอีก เพราะรอยจอยมันน้อยลงความแข็งแรงมันมากขึ้น โอเคนะแต่หรือดีแล้วที่ถามเพื่อจะได้รู้
แล้วยางประสานกับสนประสานอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ยางประสานกับสนประสาน ไม้ยางดีกว่า
อืม
ไม้สนสวยที่ลายแต่มันมีความนิ่มของมันเองสกรูไปพอมันหดปุ๊บคลายตัว กาวใส่ไปพอมันหดหด คลายตัวไม่สด
ตามันเยอะนะอาจารย์
ตามันเยอะเฉย
ไม่แข็งแรง
มันนิยมเพราะว่ามันลาย สักพักหนึ่งไม้สนมีข้อเสียคือมันจะเหลือง เหลืองจนเหลืองเข้มเลยโดยธรรมชาติของมันเองลายมันยังไม่ถาวรอยู่งั้นนะ
อืม ตาไม้นี่ถือเป็นตำหนิไหมอาจารย์
ก็เป็น เขาเรียกว่าวงปีมันนะก็เป็นถ้าเราคิดเป็นตำหนิก็เป็นบางที ตัดไปตาหลุดมาเลย
อ่าใช่
นั่นคือปัญหา
เห็นเขาตัดทิ้งกันตามโรงงานนะตัดตาทิ้ง
ใช่นั่นคือปัญหาไม่สนเพราะมันตรงตามันจะเกิดจุดแช็ก ถ้าเป็นคายก็หักได้
แล้วในไทยมันมีอะไรประสานบ้างอาจารย์สนประสานยางประสานสักแล้วมีอะไรอีก
ก็มีไม้ มีหลายชนิดเลยที่ประสาน
อ๋อมีอีก
ที่เกี่ยวเฟอร์นิเจอร์พยายาม เป็นไม้ประสานหมด เพื่อลดการบิดงอจริงๆแล้วไม้เนี่ย ไม้ทุกชนิดเนี่ย มันมีตระกูลของมันว่า ทนแดดทนฝน
อืมไม่อยู่ข้างใน
นะ อยู่นานไม่นานขึ้นก็ไม้สักมันยังก่อนเลยคุณนะ
อืม
โดนฝนมากๆอาจารย์ตอนบูรณะวัดพระแก้ว200 ปีผมได้เข้าไปช่วย หรือช่อฟ้ามากร่อนเพราะอะไร น้ำไปชะโดนแดดโดนน้ำโดนแดดโดนน้ำแต่ไม่ได้ผุ กร่อน หรือสังเกตบ้านเราอะตามบ้านนอกอะหน้าต่างอะเป็นเส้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 นฝาเป็นเส้นเส้นเกิดจาก มันก่อนไม่ได้ผูกนั่นคือไม้ใช้ภายนอกได้
มันแก้ไขได้ไหมคะ
มันไม่ได้เพราะธรรมชาติ ยิ่งคุณบอกว่า เอาน้ำมันโอ้โฆษณาเยอะเลย ชื่อนั้นชื่อนี้กันมัน นั่นนั่นนู่นนั่นนี่พอหมดฤทธิ์มัน3 ปี 4 ปีมันก็คือ น้ำมันธรรมดาไปทาไว้ เหมือนยากันปลวกเนี่ย ทาเพื่อไม่ปลวกมันกินไม่จริงเลยมันทาเพื่อให้ปลวกหนีกินมันแรงพอหมดฤทธิ์มันปลวกไม้ชนิดนี้ปลวกกินมันก็ยังเข้าไปกินเหมือนเดิมเดี๋ยวนะไม้ที่ทนแดดทนฝนมันก็มีตระกูลมันอยู่เช่นไม้เต็งไทย ไม้มะค่าไม้ประดู่
ไม้แดง
ไม้แดงมันมีตระกูลมันอยู่ มันถ้าเราใช้ไม้ตระกูลที่มันทนแดดทนฝนมันก็โอเคอยู่ได้นะถามว่าไม้ทนฝนไม้ภายนอกไม้ภายในใช้ได้ทั้งภายนอกภายในขึ้นอยู่ประเภทของไม้ถ้าเอาไม้สยาไปทำเฟอร์นิเจอร์ภายนอกก็ไปเร็วหน่อย
ไปเร็ว
เช่นเอาไม้สยาไปทำโต๊ะสนามเงี้ยมันก็ไปเร็วหน่อยเพราะไม้มันตระกูลเลย เนื้ออ่อน บ้านเราบางทีก็ไปนิยมไม้สะเดาป่าสวยแรกๆสวยเนื้อเหลืองพอสักพักหนึ่งแห้งสนิทมอดกินอีก
อาจารย์แล้วมันมีสะเดาเทียมด้วยเนี่ย
มีสะเดาเทียม
มันคือ
คือคิดไปเองอะสะเดาเทียมก็อย่างที่ผมบอกอะเอาไม้ชนิดอื่นมา
อ๋อ อ๋อมารวมกัน
คนกำลังต้องการสะเดาไงในมัดนั้นมีไม้สะเดาสัก2 ท่อนนอกนั้นเป็นไม้สยาไม้อะไรคน
ยำคละกัน
อ๋อโอเค ก็ตามชื่อเลย
ตามชื่อ
คละกัน
เทียมเทียม
นี่คือเรื่องจริงนะ
อ๋อ
ก็ยังบอกไม้สักกาแฟ
อืม
มันไม่ใช่เทียมใช่ไหม
อ่า
ไม้สักกาแฟชื่อมันบอกแล้วกาแฟ
แปลท
มันกาแฟมาใช่ไหม
ย้อมแมว
มันแต่งให้เป็นไม้สักกาแฟสีจะเหมือนไม้สักเนื้อนะ
อ๋อ
ไปลดใส่ผักบัวลด
อ
แห้งก็มัดขาย
ื ม
จากมัดหนึ่ง200-300อัพเป็น 600-700นิยมทำ
อืม
นะเพื่อไปหลอกเจ้าของบ้าน นะนี่คือเรื่องจริงนะเราผมบอก คุณเดินไปบางโพคุณไม่ต้องบอกเลยคุณเป็นใคร นะคุณซื้อวัสดุเนี่ยร้านเขารู้เลยว่าคุณเป็นใคร
อืม
แต่เขาจะรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าคุณเป็นใคร
เป็นคนโง่
ตัวเนี้ย ใครที่อัดกาวแล้วคนที่อัดกาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องทำสัญลักษณ์ด้วยนะคนที่อัดกาวแล้วเนี่ย เฉพาะข้างล่างเนี่ยเราจะลบอาหมดเลย นะ สองด้านเลยนะครับนะ ข้างล่างนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะลบยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาใช้ไอ้ดอก เราเตอร์ ด้านนี้ก็ลบ สองด้านนะครับทำเครื่องหมายไว้นะ เนี่ย สับเข้าไปแค่พลิกถูกไหม อันนี้เข้าไปตีรอบ ดอกกินเต็มดอกแล้วเนี่ยสมบูรณ์เลยเห็นไหม เราก็ลดลงไปแค่ลบคม นะหรือเราต้องการให้มีขอบหน่อยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราตัด ให้เกิดอย่าให้แหลมมาก นะเนี่ยเอาไม้จริงๆเนี่ยไปวางไว้ นะดักเขาไว้เนี่ย นะวิ่งเข้าไปให้ชน เห็นไหม ตรงนี้มีขอบ
เหลืออีกสองอันนะ
นี่